สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องน้าโค้กไอ้บรรลัยครับเรื่องบรรลัยไว้ใจน้าโค้กได้เลย วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจไขข้อทุกปัญหาสำหรับสิบล้อ สำหรับคนที่ไม่ชอบ กรุณาเลื่อนผ่านครับเลื่อนผ่านครับเลื่อนผ่านครับ บางทีบางครั้งคุยกันมันอาจจะไม่ตรงกันครับผมสายงานอย่างนี้ ผมผมทำงานเครื่องมือหนักกันนะ อันไหนผิดเรายอมรับผิด อันไหนไม่ผิดเราก็ไม่ยอมรับผิดครับมันก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง ที่สร้างงานสร้างอาชีพให้ใครหลายๆคน อาชีพเนี้ยที่พวกที่พวกคุณบอกว่าแม่งเอ้ยพวกเฮียนี่นะขี่ม้า ไอ้เฮียเอ้ยพวกเฮียนี่นะโอ้โหเหยียบบันไลเลยเฮียสงสัยพวกมันขี่ม้ากันมาแน่เลยเอ้ยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วสมัยนี้เขาไม่ดูดกันแล้วม้าน่ะเขาดูดฟางเรนเดียร์กันแล้วไอ้สเปนนะโถไอ้บันไล อะโถเอ้ย อันไหนเราผิดเรายอมรับผิดเอามาไขข้อเรื่องว่าทำไมบังฝุ่นยาวจังว่าทำไมท่อมึงท่อมึงใส่มาทำควยอะไรวะอ่ะทำไมแต่มึงใส่มาทำเหี้ยอะไรวะเสียงดังหนวกหูไอ้สตีนอ้าวไอ้สัตว์ เออกูจะเล่าให้ฟัง อันไหนถ้ามันยาวไปสำหรับบังฝุ่นพวกเราผิด เราก็ต้องขออภัยเพราะในบางลีลาในความสวยงามแล้ว มันก็ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมัน อ่าอ่า โอเคเพื่อน โอเคเพื่อนรู้เรื่องโอเคโอเค ฮะโอเคโอเค โอเคโอเค แหมไอ้เหี้ยเอ้ยมาดัดมาไปนี่แล้ว ลูกน้อง จะลากลับบ้าน แต่พูดถึงต่อพูดต่อเรื่องอะไรวะ จะมาพูดถึงเรื่องไอ้นี่ กูไปต่อไม่ถูกเลย เรื่องบังฝุ่นเรื่องบังฝุ่น อย่างรถทีมงานนะโคกนะไม่มี บังฝุ่นไม่มีลากพื้นไม่มียาว ไม่มียาวเพราะว่าเราวิ่งอยู่กับชุมชน ท่อไม่ใส่ ถ้าทีมงานไหนใส่แล้วพวกเราอะนาก็ขอเป็นตัวแทน ขอโทษด้วยแล้วกัน ขอโทษด้วยแล้วกัน อย่างบังฝุ่น เนี่ย สมมติอะ เรามีบ้าน อย่างเจ้าของรถเขามีรถ เขาก็อยากจะได้รถที่มันสวยๆ อย่างเรามีบ้านเราก็อยากจะให้บ้านมันสวยๆ อยากจะแต่งให้มันสวยๆอยากจะแต่งให้มันดูดีมันอาจจะไปไม่เข้าตาใครหลายๆคน แต่ สำหรับพวกเขาแล้ว สำหรับผมผมส่วนตัวผมนะผมว่ามันไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายหรอกถามว่ามันช่วยหินกระเด็นได้ไหมช่วยได้นะครับ ช่วยได้นะครับช่วยได้นะครับ มันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายสำหรับเรื่องบังฝุ่นนะ ผมถามหน่อย มันก็ช่วยได้ยากนะถ้าคุณมุมมองอีกมองมองอีกมองนึงอะมองมาเปิดใจอะนะ มอไซค์มันไม่ได้เกี่ยวมอไซค์นะมอไซค์เห็นว่าโอ้ยบางฝุ่นกลางว่ะกูก็ขยับไปไกลแล้วไม่กล้าเข้าใกล้แล้วถ้าบางฝุ่นใกล้ๆมันก็เฉียดล้อไปเลยเฉียดล้อไปเลย อันนี้คือในมุมของพวกผมถ้าบางฝุ่นใหญ่ๆหน่อยใช่ป่ะมันก็จะไปไกลแต่ถ้าใหญ่เกินไปมันก็น่าเกลียดอันนี้เรายอมรับมันก็เราก็ยอมรับ เราก็ยอมรับอันไหนมันน่าเกลียดเราก็คือน่าเกลียดเราก็ยอมรับแต่ถ้า ส่วนมากพวกผมเนี่ย ชุดพวกผมเนี่ย ชุดที่ผมวิ่งอยู่ร่วมพวกพี่กงพี่ไก่เขาก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้น ไม่ได้แบบโหห่างไปอะไรขนาดนั้นแต่มันก็มีมั่งในความใหญ่มันก็มีความสวยงามคุณได้เมียคุณยังอยากได้เมียสวยๆเลยอันนี้ผ่านไปเรื่องบางฝุ่นนะไอ้ส้นตีน ต้องขออภัยกันด้วยในบางลีลาอ้าวมันเรื่องท่อเรื่องท่อ เรื่องท่อเอาก็รถมันแหมวัยรุ่นน่ะ คุณจะให้ขับเดิมๆได้ยังไงล่ะครับ ผมถามคุณหน่อยเอาอย่างนี้สังคมไม่เข้าใจ มึงไปเสียค่าปรับกับเขาหรือไง ไอ้บะไล โธ่เอ้ยไอ้เหี้ยอย่าให้กูรู้นะไอ้สัตว์ ใครเอาน้ำมาหยอดท่อพวกกูอ่ะไอ้บะไลเอ้ย เอออันนั้นถ้าเสียงดังไปก็ขอโทษด้วยแต่รถไม่มีหรอก ตอนนี้รถที่ใส่ท่อรถสมัยใหม่หมดน่ะ อย่างรถพวกพวกผมเนี่ยรถสมัยใหม่ไปหมดเลยเครื่องเงียบยังเฮียจะบอกให้เลยที่มันใส่ท่อไปเยอะๆเยอะๆเฮียอะไรเสียงไม่ได้ดังก็คุยเลยจริงอ่ะถ้าเป็นรถสมัยก่อนใส่ท่อดังจริง สมัยนี้มันมีแต่สามหกหมดแล้วไม่ดังท่อไม่ดัง ท่อไม่ดังเห็นเขาใส่ท่อกันเยอะๆเยอะๆไม่ได้ดังเฮียเลยขี่ไปกลางถนนเงียบเชียบเลยเงียบไม่ได้ดังไม่ได้ดังอันนี้อ่ะฝากไว้ด้วยนะสำหรับ ไอ้พวกที่ติติงอ่ะคือ อันไหนเราผิดเราก็ยอมรับผิดนะไอ้บรรลัยอันนี้เรื่องแต่ลมเลยสำคัญเลยไอ้แต่ลมเนี่ยปัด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 อ่ะสามชาตินะเดี๋ยวขอสามชาติมาเดี๋ยวจัดสามชาติให้ แต่ลมของสิบล้อนะ คุณก็จะมองว่า ไม่มีประโยชน์เลอะเทอะ เลอะเทอะแต่ติดมาทำเหี้ยอะไรไอ้ชิบหายติดมาบีบให้หนวกหูด้วยไอ้ส้นตีนเออแต่กูจะบอกมึงไอ้ส้นตีนเฮ้ยมีคอมเมนต์หนึ่งวันนั้นไอ้โอนขอสามชากูก็บีบเป็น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 อ่ะมึงฟังกูนะ มึงไม่ไปมันบอกว่าอะไรปะมึงไม่ไปบีบในบ้านมึงไอสัตว์มึงไม่ได้ดูไงกูบีบอยู่ในบ่อกูไม่ได้บีบอยู่ในชุมชนกูเนี่ยรู้นะ กูเนี่ยรู้นะโอ้ยคนเราเนี่ยเขารู้นะว่าเขาจะไม่ไปทำในชุมชนหรอกมันต้องอยู่ร่วมกับชุมชนให้ได้ สิบล้อเนี่ย มันต้องอยู่ร่วมกับชุมชนเพราะเราวิ่งกับชุมชนเข้าใจป่ะและ และสิบล้อนะ ที่มันมีแต่ลมอ่ะมันสำคัญเพราะอะไรรู้ป่ะ ไกลชิบหายสิบล้อมันไม่ใช่ว่าเบรกแก๊กอยู่เลยนี่มันไม่ใช่นะไอ้สตีน มันต้องโอ้โหฟ้ามันจะพันรถหนักมันมามาลอยตัวมามันไม่มีแต่ลมไอ้เหี้ยที่ไอ้มอไซค์ตัดหน้าไปไอ้เหี้ยเป็นไงเบรกไม่ทันทับขี้แตกตายอีกไอ้ชิบหายถ้ามันมีเศษแต่ลมมันยังแป้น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 ถ้าเป็นแต่ธรรมดาเนี่ยปี๊ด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 ไอ้เหี้ยมันจะขี่มอไซค์มาก็ไม่ได้ดูตายอีกนี่แหละครับนี่แหละครับถ้ามันบอกว่า มีแต่ลมปุ๊บแป้นแป้นไอ้เหี้ยคนตกใจโอ้ยมีสิบล้อมาเว้ยอะไรประมาณนั้นเออ แค่นี้แหละถ้าพวกผมผิดพวกผมก็ขออภัยด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะแค่นี้นะไอ้บรรลัย